โธ่ พี้ ได้อยู่บ่ หมานอยู่บ่เอื้อย โอ้โธ่ ไคอยู่ดอกลงน้ำยามนี่เนาะ หิวน้ำ โธ่
มันแดดแล้วหิวน้ำ
แดดแล้วหิวน้ำเนาะ อันนี้พากันไปจักโมงนี่ ใช้หมานอยู่บ่ ขออนุญาตเบิ่งแหน่ได้บ่ โอ้ย ผู้เพิ่นก็เพิ่นซื้อ เพิ่นขายก่อเท่าไหร่เนาะ พอได้นี่พี่น้อง ลาวก็บ่ทนบ่ตีลาวแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าปลูกกะเบิดกำลังใจแล้ว ปลูกกำลังสิเป็นแบบว่าไก่เขี่ยเนาะ โธ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ แดดบ่มีลมบ่มีแล้งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พากันไปหาหยังมาเด้พี่น้อง บ่ฮ้อนแดดฮ้อนนายบ่เนาะ สอนกุ้ง โธ่ พี้ ได้อยู่บ่ หมานอยู่บ่เอื้อย โอ้โธ่ ไคอยู่ดอกลงน้ำยามนี่เนาะ มันบ่ค่อยหนาวเนาะ
หิวน้ำเด้
หิวน้ำ โธ่
มันแดดแล้วหิวน้ำ
แดดแล้วหิวน้ำเนาะ อันนี้พากันไปจักโมงนี่ ใช้หมานอยู่บ่ ขออนุญาตเบิ่งแหน่ได้บ่ โอ้ย ใช้ โอ้ พอได้กินได้อยากอยู่เนาะ โอ้ แมงหยังนี่เพิ่นฮ้องนี่เนาะ
จัก
แต่ว่ากุ้งเนาะ ใช้ของเจ้า เอ้า โอ้ ส่ำกันเลยเนาะ หาบ่อนเดียวกันบ่ แล้วก็ยังหอยบ่นี่ โอ้ หอยกะปี้ โธ่ มีห่อหนึ่งไปกิน
ข้าว
ข้าว โอ้ เอาไว้ให้ลูกเนาะ โอ้ โอ้ โดย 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 พี่น้อง ไปตั้งแต่เช้าบ่แม่
บ่ เมื่อกี้นี่รถ
ไกลบ่ไปนี่
นี่ขายตัวนี้
โอ้ โดย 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 คือยังได้กินข้าวกินน้ำแล้วนี่เนาะ
ยัง
โอ้ย
อยากแล้วเด้เดี๋ยวนี้
อยากแล้วเนาะ ไป ไป สะพากันมากินข้าวกินน้ำเด้อเสยเด้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พากันย่างมาแต่หาสอนหากินเนาะ ตามวิถีชีวิตของชาวบ้าน พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้อง แดดกะ โอ้ย สาดแดดสาดว่านี่เนาะ เพิ่นฮ้องว่าแดดเดือน 4 เดือน 5 พี่น้องเอ้ยเนาะ กะเสียงแมงจักจั่นฮ้องแซวแซวแล้วพี่น้อง ฮอดยามของเพิ่นแล้วได้พี่น้อง ออกมาหาฮ้องหาคู่เนาะ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยเนาะ สัตว์สาวาสิ่งกะบ่แตกต่างหยังกับคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ตื่นเช้ามา กะพากันออกเดินลนเนาะ หาอยู่หากินเพื่อครอบเพื่อครัว เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเนาะ เอา พี่น้องว่ากันไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบ ตัดปุดบาดเดียวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดปุดยังพี่น้องเอ้ย อยู่รถ นอนเดินทางมา2 ชั่วโมง อยู่ในแอร์เย็น ออกมาทางด้านนอก ฮ้อน เนาะอุณหภูมิอยู่รถ ประมาณ20 องศา เนาะ บาท ออกมานอก34 35 องศาพี่น้องเอ้ยเนาะตัดกันแบบว่าจนมึนหัวพู้นแหละเนาะ สุขภาพร่างกายเราก็ ปรับนำบ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ปุดพุ่นซอดพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญสาละวันเนาะตะกี้ก็เมื่อวานนี้ เนาะก็ อยู่สาละวันอยู่เนาะก็เดินทางมาฮอดทางครอบครัวแม่ตุ้ยก็ประมาณบ่ายโมงเนาะ ตื่นเช้ามามื้อนี้ พบกันสวยๆในจักหน่อยเพื่อเดินทางมาฮอด จุดหมายปลายทางที่เฮา จะมานี่ก็คือ ทางเฮือนสาวลําเพ็ญเนาะ โอ้ยห่างหายโดนนานไปหลายเติบพี่น้องเอ้ยทางบุญสารวัตรและก็ทีมงาน วันนี้มาเวียนเยี่ยมยามเพิ่นตั้งแต่เอาหมอบโทรศัพท์ มาให้เพิ่นในตอนนั้นกะยังบ่ได้มาหาเพิ่นเลยเนาะในมื้อนี้ทางบุญกะมาเยี่ยมยามถามข่าว ทาง ครอบครัวสาวลําเพ็ญพร้อมด้วยลุงจันทร์เนาะแล้วก็บ่าวเคยละพี่น้องเอ้ย ทางลุงจันทร์ก็มี เรื่องมาแจ้งเนาะให้พี่น้องนะครับได้ชมหรือว่ามาเยี่ยมยามให้พี่น้องนะครับได้ชมคือกันทางด้านครอบครัวสาวลําเพ็ญเนาะเอาก่อนอื่นทางบุญสารวัตรเด้อพี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสุคน FC ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันเนาะ ยามแดดร้อนพี่น้องเลยเนาะเมื่อกี้ก็เห็นชาวบ้านเพิ่น ไปหาอยู่หากินพี่น้องเนาะ ก็ ถ้าว่าบ่ได้ไปก็คือบ่ได้กินพี่น้องเลยเนาะ ตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเลยไปหาสอนกุ้งสอนฮวกเนาะ หรือว่าปลามาสู่ทางครอบครัวเนาะ อ่ะอาวุธกะ คือพี่น้องในฮู้นะบุญก็ได้แจ้งไปแล้วทางสำหรับครอบครัวสาว₩ลำเพ็ญเนาะ คือทางอาวุธนี่มีทางแม่อารุมี ที่เป็นเจ้าภาพเจ้าท่าทางวัดทางว่าผู้กว้างพุทธรามบ้านดงสวรรค์นั่นแหละเนาะเพิ่นก็ได้โอนเงินมาพร้อมกันอยากจะ ต่อเติมเฮือนซานลานแป้นให้กับครอบครัวสาว₩ลำเพ็ญเนาะ จำนวน200เหรียญพี่น้องเลยเนาะ ก็ตกเป็นเงินก็ประมาณ4ล้านกว่าเนาะ ก็ประมาณถ้าเป็นเงิน บาทก็ประมาณ 6,000 กว่าๆเนาะ 6,500 6,600บ่พี่น้องเลยเนาะ อิงตามเรทเงินตะบุญกะ แต่ละมื้อบ่คือเก่าเรทเงินก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยทางลุงจันทร์ว่าอยากจะเกาะเนาะ เกาะบ่อนบันไดนี่พี่น้องเอ้ยออกมา เป็นต่อ ว่าง่ายๆ เชียเนาะ ต่อเชียหรือว่ากระเถิบออกมาพี่น้องเอ้ย ให้ทางลุงจันทร์มาไล่ ประเมินเรื่องไม้เนาะ แต่ว่าเรื่องช่างนี่ยินคร่าวๆมาแล้วจากปากสาวลําเพ็ญ ลุงจันทร์ว่าประมาณ 4 ล้านกีบพี่น้องเนาะ ค่าช่าง กะถือว่า สำหรับบ่าวบุญนี่มีแล้วเนาะ ทั้งเงินทั้งแม่อาโรมีเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ 200 เหรียญก็ประมาณตกอยู่ 4 ล้านกว่าๆ ก็น่าจะเพียงพอทางด้าน ค่าช่างเนาะ บาดนี้ทางลุงจันทร์ก็เลย ก็มีทาง เอื้อยเนาะ อยู่ทาง ต่างประเทศบ่ หรือว่าที่หยัง เพิ่นก็อยากจะซ่อย สำหรับครอบครัวสาวลําเพ็ญคือกัน แต่ตอนนี้เพิ่นยังเฮ็ด ซ่อยทางครอบครัวน้องปลาอยู่ว่าซั่นเนาะ เพิ่นก็ได้เอ่ยได้เว้าไว้แล้ว เพิ่นก็จึงสิเฮ็ดคือเก่า เพิ่นว่าอยากซ่อยทางสาวลําเพ็ญ เพราะสาวลําเพ็ญก็เป็นคนดุคนหมั่นพี่น้อง คือพี่น้องฮู้หั้นแหละ ก็เลยอยากต่อให้ใหม่เพิ่น ก็คือนั่นแหละพี่น้องเนาะ แนมไปคันไดก็ตากแดดตากฝนเนาะ ก็จะอยู่ได้จักปีหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยอยากต่อเติมออกมา คือกันกับแม่อาโรมีเพิ่นนั่นแหละ ออกความคิดเห็นเนาะ ก็อยาก เฮ็ดคันได ทีแรกบุญน่ะอยากจะ แม่เพิ่นน่ะอยากเฮ็ด ต่อออกมาแนวนี้พี่น้อง เฮ็ดแต่มุงคันไดซื่อๆเนาะ กับเฮ็ดคันได เฉพาะแต่คันไดซื่อๆ บ่ได้ต่อเชีย แต่บัดนี้ทางผู้ใหญ่ทางลุงจันทร์ก็อยากจะต่อเชียให้เลาเลยเนาะ ก็เลยจะสมทบกันกับ ผู้ใหญ่ทางลุงจันทร์พี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใด โอ้ จั่งใดก็ ขอบบุญคุณขอบมกขอบใจเนาะ ทางผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่นอยาก ร่วมเนาะ ซ่อย ผู้ซ่อยคนว่าง่ายๆซะ หรือว่าครอบครัวสาวลําเพ็ญก็ขอให้ เนาะ ทางด้านครอบครัวเพิ่นก็ เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจแบบนี้หั้นนะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้ชีวิตของเพิ่น มีแต่สิ่งดีๆเลยพี่น้องเอ้ย คนคิดแบบนี้เนาะ บุญสนคนทานพี่น้องเนาะ ให้เฮ็ดให้ผู้ทุกข์ผู้ยาก หรือว่าเฮ็ดกับคน ซ่อยเหลือคนเนี่ยได้บุญหลายเนาะ ก็ขอให้ท่านเนาะ ทางแม่อาลูมี หรือว่าพ่อเลิศสง่าเนาะ อยู่ทางต่างประเทศก็ขอให้ได้บุญได้กุศลเด้อเนาะ พบพ้อแต่สิ่งดีๆในชีวิตเนาะ หน้าที่การงานก็ขอให้ รุ่งเรืองเนาะ ให้ ธุรกิจการงานที่แม่เฮ็ดพ่อเฮ็ดในตอนนี้ก็ให้มีแต่ เจริญเจริญในหน้าที่การงานเนาะ ให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อแม่กับพ่อเด้อเนาะ เฮ็ดบุญ สุนทานกับวัดกับวา แล้วก็กับผู้กับคนเนาะ ให้ได้บุญได้กุศลหลายๆ สาธุเนาะ แต่บุญก็ในนามสะพานบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ มาเฮ็ดตามหน้าที่เนาะ สะพานบุญ ทุนของคนอื่นก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเฮาก็ เฮ็ดด้วยใจเนาะ เฮ็ดด้วยใจ ช่วยเหลือผู้คนเนาะ ผู้ทุกข์ผู้ยาก ผู้ขาดผู้แคลนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า แล้วแต่ ผู้ จะคิดแบบใดเนาะก็คนเฮาก็ คิดบ่คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะร้อยพ่อพันแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคิดบ่คือกัน ก็ แล้วแต่ส่วนบุคคลที่จะคิดพี่น้องเนาะก็คือกระแสซุมื้อแหละพี่น้องพี่น้องก็จะฮู้ดีเนาะบุญก็บ่ขอเว้าหลายเนาะ จักหน่อยก็ไปเยี่ยมไปยามถามข่าวสาวลําเพ็ญนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะไปฟังเสียงหัวเราะนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะไป อาบุญก็มีอันนี้พี่น้องมาเกี้ยง หรือว่าหมักส้มมาฝากเนาะ แล้วก็มี ข้าวต้มขนมเนาะ นมมาฝากน้องปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็มาถามข่าวเยี่ยมยามเพิ่นนำกันคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยไปหับไปชม นำกันกับลุงจันทร์หรือว่าสาวลําเพ็ญเนาะไป โอ้ย่างหน้างี้หน้างอมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะทาง
ฮ้อน <laughs> เจ้าสบายดีเจ้า
บ่าวเคยละ เป็นไดฮ้อนบ่
แฮม
ใส่เสื้อดำนี่แฮ่งดูดแต่ความร้อนเนาะ
แม่นความเสือดำนี่เก็บความร้อนเลย
บ่ใส่ใส่ดีกว่าเนาะ
ไหม้ขนาด
พาโตแล่นโลด
ใส่ก็ดีกว่าอยู่มันก็ต่างกัน <laughs> เนาะ
บ่ อืม อืมๆๆ
เสือดำเบิดโตเลยพี่น้องเนาะ
อืมมาอยู่เมื่อกี้เมื่ออยู่บ้านจักมื้อเมื่อกี้นี่
ยืนใกล้ๆนี่ก็ยังแฮม เมื่อกี้นี่บ่
อืม
เมื่อคืนเดียว
คืนเดียว
เมื่ออันเฮ็ดซาเล้ง มาไว้ใช้อยู่บ้านน่ะนะไว้แก่ข้าวไปโรงสีเนาะ
อืม อืมอือๆ
เอาใช้รถไถพัด ทางออกมันก็ลำบากแหน่นะแล้วก็เลยเอาใช้ซาเล้งดีกว่าเนาะมันง่ายดีเนาะ
อืม อือๆๆ
ซุมื้อนี้เพิ่นใช้ซาเล้งอะนะ
ได้
สะดวกสบายแก่ข้าว5-6สอบนี่สบายเลย
อืม อืม
เช้านี่ก็ไป6สอบเช้านี่
อืม
ขาย5 4 1 <laughs> นะทางปาเตอร์เพิ่นให้ขายพี่น้องเนาะ
อืม ได้ๆๆ อืมๆ เอาซะโอเคเนาะเดี๋ยวบุญขอไปหาสาวลําเพ็ญก่อนเด้อ
โดย เจ้าเจ้าเจ้า
ไปเยี่ยมยามเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไป
โดย ต้นแบบ
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะไปเยี่ยมไปยามถามข่าวก่อนเนาะไป FC ก็คอมเมนต์เข้ามาหลายพี่น้องลองขอหรือว่าโอ้ก่อนสิขึ้นเชฟปูนก็แวะสาวลําเพ็ญนี่เด้อไปเสียค่าด่านเพิ่นแหน่ว่าซั่น เนาะ ไป ฟังเสียงหัวเราะพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้พี่น้อง FC ให้หายคิดฮอดคิดถึงแหน่จักบาทว่าซั่นเนาะ อันนี้แหละพี่น้องบันไดกะนี่แหละถ้าเฮาบ่เฮ็ดบ่ต่อกะ ตากแดดตากลมอยู่นี่แหละพี่น้องเราก็เนาะก็บ่มีคน เฮ็ดคนช่วยเราก็คือพี่น้องฮู้หั้นแหละเนาะผู้หญิง เนาะเลี้ยงลูกคนเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจังได๋ก็ สาธุยอมือนำเนาะที่พี่น้องเนาะใจบุญเพิ่นมาสิมาสดมาซอยเติมๆเอ้าสาวลําเพ็ญ อ้าวเฮ็ดหยังอยู่เด้เนาะ
กำลังว่าทอดน้ำเปล่า
เออ แนวแซ่บอีกแล้ว
โดยสวัสดี
สบายดีสบายดี โอ้ยมาขออนุญาต ฟังเสียงแฮจักบาทพี่น้องเอ้ยบ่ได้ยินเสียง
เลย
ห่วยโดนนานเติบไปแล้วเนาะเสียงหัวเราะของเจ้านี่
<laughs>
บ่โดนแหละ
โดนเติบอยู่ไดตั้งแต่ล่าสุดนี่ข่อยซื้อโทรศัพท์มาให้เนาะ สิเป็นเดือนแล้วบ่จัก
<laughs>
ฮะ
แม่น
แมงหยังนี่
แมงตะโอด
แมงตะโอดอ๋อไปขุดบ่
โดยแม่นแล้วไปขุดนา
โอ้พี่น้องเนาะยามนี้ก็แดดร้อน พอได้แต่ห่ม กกจังอันนี้ เนาะ
ตกยาง
กกยางเนาะมา บังห่มบังเงาให้กับสองแม่ลูกกันเนาะ อันก็อุปกรณ์ก่อสร้างโอ้แม่นอุปกรณ์ปลูกผังพี่น้องเอ้ย โอ้ยเตียงก็มานอนอยู่เพิ่นแล้วเนาะ มันจังเย็นเนาะสาวลําเพ็ญเนาะ
โดย
เป็นจังไดอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
เจ้ามาได้หางกระเซาไข่
ห้างกระเช้าไข่ ว่าน้องปีใหม่ มานำมือให้นำใหญ่ขึ้นแล้วเจ้าเนาะ
เดี๋ยวใจกันเด้อ
แนมมึงเห็นหยัง แนมมึงเห็นขนมบ่ เอาสาขนมเอากับนมเอาเขินเขินบ่
ที่แม่เอ็ดยัง
เอาลูกละ
เทจ้า
เอาไว้
เทจ้า
ถูจาไว้
เทจ้าเทจ้า ได้หมดนะ เลยขอบคุณขอบคุณหลาย
โดยซื้อมาฝากมาต้อนหมักส้มกับ นมแพ็คหนึงแล้วก็ขนมเล็กๆน้อยๆพี่น้องเลยเนาะ
ๆนี่ เด้
โอ้ย เข้ามาอยู่โฮมแล้วว่าใครแน่เนาะ
โดย
บาทนี่พี่น้องเลย คือว่าเมื่อกี้ มาแต่นาบ่
โดยนั่นแหละ
เฮ็ดหยังอยู่นาน่ะ
ไปหาจุด ที่เนี่ย
อยู่ขี้เหงื่อ
เลย
คือว่าอยู่บ้านก็บ่นอกจากปลูกผักก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะ
เลย
ออกมาไร่มานาก็บ่ได้เฮ็ด หั้นเฮ็ดนี่
เอา ลูกสิกินแน่ โอ้ยลูกยา
นานี่ หลายบ่นา
กะไรแล้ว
เฮ็ดข้าวได้จักสอบปีหนึ่ง
บ่ได้เฮ็ดข้าวล่ะ
พอได้เฮ็ดละ
โดย
เอาปลาให้ไผจะเฮ็ดปานนา
บ่ได้เฮ็ด
ปลาโล่งปลานั่นน่ะเลย
เลย
คือบ่ให้เขาเช่า
มันเป็นนาดินทราย
อ๋อไผก็บ่ได้เฮ็ดบ่
โดย
เฮ็ดให้มันบ่ได้เข้าแล้วเนาะนาทรายมันบ่งามพี่น้อง
โดย โดย
บ่แซ่บบ่ได้กินกินเบิ่งกินเบิ่ง จื่อน้ำบ่าวได้อยู่บ่เด้อ โทรศัพท์ได้ยังใช้ได้อยู่บ่
โดยยังใช้ได้
ยังใช้ได้คือเก่าเนาะ
โดย อ่ะเดี๋ยว
<laughs> เนาะ เขินเด้พี่น้องมันเขิน จักเขินหรือจักอายได้บาดนี้เนาะใหญ่แหละ โอ้มาบัดนี้เนาะ บักหุ่งบักฮ้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นถูกกกเลยเนาะ
โดย กำลังโทม
อ๋อ นี่พี่น้องเอ้ย
กำลังเป็น
ผักหญ้าอุ่นแล้วก็ตามฤดูกาลเนาะ เป็นแต่ผักหอม
<laughs> ไก่สะเบิดเลยบ่ไหว้น้ำไก่
ไก่
โดย
จังได๋สวัสดีเนาะ
บ่ไหว้กับไก่
ไก่นี่บ่
แม่น
ไก่เฮือนเพิ่นนี่บ่
โดย บ่ไหว้น้ำไก่นะ
เพิ่นบินขึ้นเนาะ
โดย
ปลูกไก่สะให้จะได้ใจมันมีไก่เขาเนาะ แต่มันต้องอ้อมตะนางสูงเนาะ
ก็บ่สูงก็ ถ้าว่ามีผาแยงนะรอบแถวตีนได้ เพราะว่าไก่น้อย
หอไก่น้อยบ่
โดย
หอผาแงงมาอ้อมก็ได้เนาะผาแงง ที่ๆอะเนาะ
ได้
ผาแงงผา เสือกอะนะเสือกเป็นตะนางอะนะเนาะ
โดยได้
แบบเป็นด้ายเป็นด้ายมาอ้อม สิได้อยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
ผู้เพิ่นก็เพิ่นซื้อเพิ่นขายก่อเท่าไหร่เนาะ พอได้นี่พี่น้องแล้วก็บ่ทนบ่ตีเราแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าปลูกก็ เบิดกำลังใจแหล้วปลูกกำลังสิเป็นแบบว่าไก่เขี่ยเนาะ
สะ
พออยากให้ห้องบ่ได้เนาะ
มาปลุกกับ <laughs> จนหายพู้นแหละบ่พออยากหายแล้วหายพู้นแหละ
เหลือใจเนาะเฮ็ดงามๆเพราะว่าไก่มาเคลียร์
<laughs> แม่น
เอามามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายวนก็มีหยังมายามซื่อๆเด้อแล้วก็มา แจ้งเรื่องเฮ็ดเรือนต่อเติมเรือนเจ้านี่แหละเนาะ พอดีทางบ่บุญก็มีแม่เพิ่นช่วยเข้ามา ประมาณ4ล้านกว่าๆนี่แหละ
โดย
ผู้ใดคือว่าเจ้ามีค่าสร้างเพิ่นว่าค่าสร้างเพิ่นว่าเท่าใดก็สร้าง
4 ล้าน
4ล้านเนาะ
โดย
พอดีแล้วสาผู้ใดได้ค่าสร้างแล้วซะเนาะ
โดย
เหลือแต่ขาดตั้งไม้ เนาะ
โดย
สังกะสีเนาะ
โดย
พอดีทางลูกจันทร์ก็มาแจ้งว่า ทางเอื้อยเพิ่นสิเฮ็ดให้อยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นก็ยังหาเงินหาคำอยู่เนาะ
<laughs>
<laughs> มีแต่อดทนรอก่อนเด้อ
โดย
ใครอยู่ดอก คิดคาดว่าน่าจะแล้วก่อนยามฝนอยู่ดอกเนาะ คันได้ตั้งแต่เฮ็ดเรือนหลังนี้มาแต่ว่าเนาะ
แม่น
เขาก็อยากออกจากดอกหยังแล้วเนาะตากแดดตากฝนเนาะ
<laughs>
<laughs>
กะลอกกะลอกแหละ
ก็ลกๆแล้วเนาะลมก็ เสียวเช้าเสียวแลงแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยพี่น้อง
ว่าแต่เสียวและระวังพร้อม
ระวังพร้อมนะเนาะ
<laughs> โดย
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
บ่ปีใหม่คือบ่กิน
ยังบ่ทันกิน
บ่ทันอยากบ่
เลย แซ่บ
แซ่บบ่
ลูกอาตัวใดลูก มาชับมาชับ
คะแนนที่มีโฮมมานี่เนาะสาวลำเพ็ญเนาะ
โดย
พอได้นั่งเย็นๆพี่น้องลบ แดดเดือน4เดือน5ปีใหม่ลาวนี่ไปเล่นไสเด้เที่ยวไสเด้ปีใหม่ลาวนี่เนาะ
บ่มีหวังไปเที่ยว
อยู่เฮือนนี่แหละเนาะไปเล่นน้ำหมู่อยู่บ่ปีใหม่เต้นเล่นน้ำหมู่เล่นน้ำน้ำหมู่อยู่บ่
บ่
มีแต่เลี้ยงลูกอยู่เฮือนนี่เล่นกับลูกสองคนนี่เนาะ
ได้ นี่ยัง เน็ตหมดแล้วบ่จัก
มีโทรศัพท์ก็เติมเน็ตแต่ละบัดนี่เนาะ
ได้ เติมกันเติมแล้วก็ว่า
บ่มีเงินเติมก็ปะ
ได้
บ่
<laughs> ปะไว้เพิ่นให้ เพิ่นให้แล้วก็เอามังหุงไปขายเติม
พอได้มาหุงนี่ไปขาย ขายหน่วยเท่าไรแต่เถื่อไปก็
ใน5,000 10,000นี่แหละ
พอได้บัตรเติมเงิน
ได้
บัตรเติมเงินก็บัตรหนึ่ง10,000พี่น้อง
โดย
สมัครเน็ตก็ได้อยู่3มื้อ
โดย
<laughs> เฮ็ดได้ซะเนาะผักก็แล้วก็
ผักก็
ปลูกก็บ่ไหวไก่
โดย
มันต้องแก้ไขปัญหาตัวนี้ก่อนจั่งปลูกเนาะ
โดย
ปัญหาหมอยไก่เข้ามานี่ ตะนางกับตะนางมันไก่รอดได้ไก่น้อยได้พี่น้องไก่ใหญ่บินขวบเนาะ
ถ้าไก่ใหญ่บินขวามบินเข้ามาก็ ลกปีกมันได้อยู่ แต่ไก่น้อยนั่นรอด
จะหาตะนางมาเนาะ ซื้อตะนางที่พี่น้องมาอ้อมชุดนี่ นะนอนอยู่เห็นบ่ไก่ นอนเพิ่น อนามัยขนปีกเพิ่นอยู่เพิ่นกินอิ่มแล้ว เนาะ
เพิ่นตอดลงเบิดหมากพายหมากพายกะ
บ่ปีใหม่
แซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่
แซ่บ
เฮ็ดจะเขินแน่เนาะ จะเขินอยากยังได้เพิ่น
อาย ยิ้มยิ้มหวานนะ <laughs> ได้นะลูก
เนาะประมาณนั้นเด้อสาวลำเพ็ญเด้อบุญก็บ่มีหยังหลายว่าแบบไปเยี่ยมยามซื่อเด้อ มีมื้อหน้ามื้อในถ้าว่างบประมาณพอต่อเติมเพิ่นท่านเจ้าจังสิมาดำเนินการให้เด้อ
โดย
โดยมีหยังก็โทรหากันเด้อมีโทรศัพท์ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ภาษาบุญเดินทางไปก่อนเด้อมันสิค่ำมันสิมืดเด้อ
โดยขอบคุณขอบคุณหลายๆ
โดย
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ສຳເລັດໃນໜ້າທີ່ວຽກງານ ຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳເຂົ້າມາຫຼາຍໆ ໂດຍ ເງິນທອງກໍຂໍໃຫ້ຫຼັ່ງໄຫຼເຂົ້າມາເປັນກອງ ໂດຍ ຄວາມສຸກກໍຂໍໃຫ້ຫຼັ່ງໄຫຼເຂົ້າໄປໃນຄອບຄົວເຈົ້າ ໂດຍ ຄວາມເສົ້າໝອງກໍຢ່າໄດ້ມີ ຂໍໃຫ້ມີແຕ່ສິ່ງດີໆ ປະທານພອນສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ແຕ່ສິ່ງນັ້ນ ສາທຸ.
ສາທຸ ສາທຸ ສາທຸເດີ ສົມພອນປາດຖະໜາ ໂດຍ ສົມພອນປາກເຈົ້າເດີ.
ໂດຍ.
ໄປສາມາຂໍໄມ້ແດ່ ຂໍເມືອເດີນທາງກ່ອນ ບໍ່ແມ່ນເມືອໃດ <laughs> ຜູ້ໄປເຊໂປນຕໍ່. ໂດຍ. ຮະ ຂະບຸນກະຫາກະມາແຕ່ສາລະວັນ ກະມາພີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ. ກະບໍ່ໄດ້ຕິ ບໍ່ໄດ້ວ່າ ບໍ່ໄດ້ເຄືອງ ບໍ່ໄດ້ແຄ້ນ ບໍ່ກຽດຫຍັງ ເພາະວ່າເປັນວຽກຂອງເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ. ກໍຂຶ້ນຄຳວ່າຫາເງິນເນາະ ເຮົາກໍຕ້ອງຫາເງິນເພື່ອລ້ຽງຄອບລ້ຽງຄົວ ລ້ຽງລູກລ້ຽງເຕົ້ານີ້ແຫຼະ ສາວລຳເພັນເອີຍ. <laughs> ໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີເດີ ປີໃໝ່. ໂດຍ ໄປຊະພີ່ນ້ອງເນາະ ບຸນກໍຂໍອະນຸຍາດຈົບຄລິບລົງພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຂອບໃຈເນາະ ທາງແມ່ອາລູມີ ແລ້ວກໍພໍ່ເລີດສະຫງ່າທີ່ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດເນາະ ໄດ້ເຂົ້າມາຊ່ວຍເຫຼືອເນາະ ຍື່ນມືມາຊ່ວຍເຫຼືອທາງດ້ານຄອບຄົວສາວລຳເພັນເນາະ ຕັ້ງແຕ່ຕຽງນອນ ເອີຍ ຕຽງນັ່ງຫຼິ້ນ ແລ້ວກໍໂທລະສັບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແລ້ວກໍຕໍ່ມາກໍຊິເປັນຕໍ່ເຕີມເນາະ ລະບຽງ ແລ້ວກໍຄັນໄດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກຕິດຕາມຮັບຊົມເນາະ ທາງສາວລຳເພັນເພິ່ນຊິໄດ້ໃນພາຍໃນເດືອນໃດ ມື້ໃດເນາະ ກະຮັບຊົມຕິດຕາມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍລາກ່ອນ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບມາຊົມເນາະ ທັງ FC ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເນາະ ທີ່ຄອຍເປັນກຳລັງແຮງໃຈໃຫ້ກັບບ່າວບຸນສາລະວັນ ແລ້ວກໍຄອບຄົວບ່າວບຸນສາລະວັນ ແລ້ວກໍທີມງານເຮົາເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍລາກ່ອນ ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.